นครพนม นครราชสีมา อุบลราชธานีค่ะ
อ๋อนกอัน
คณะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนา
นก ได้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  อันนี้นกที่อยู่ในหนองหานใช่ไหม
ประมง พัฒนาประมงน้ำจืดนะคะประกอบด้วย
เออเราก็ไม่ค่อยเห็นตัวมันเนาะ
จังหวัดเลย ชัยภูมิอุบลราชธานี
เออ
สุรินทร์นครราชสีมา
เข้ามาเมื่อเช้ายังเห็น
ไอ้นก
ขอนแก่นพะเยาลำพูนน่านลำปางค่ะ
นกที่มันบินกันอยู่ในเกาะนกนะมี
ลพบุรี
อันนั้น
ไหมในนี้มีไหม
อันนั้นจะเป็นนกปากห่างครับ
นครสวรรค์กาญจนบุรีเพชรบุรีสระบุรีพัทลุง
เออเออเออที่ แบบเขาไป
ตัวใหญ่ๆครับปากห่าง
สุราษฎร์ธานี
เออตัว
ครับ
สตูลยะลา
ใหญ่ๆแบบอยู่เป็นกลุ่มอยู่เทิง
และระยอง
แม่นครับ
กกไม้
ขอเรียนเชิญ
แม่นครับอันนั้นนกปากห่างไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มีเนาะตัวนี้เนาะไม่มี
ค่ะ แล้วก็หน่วยขุดลอกนะคะ และกำจัดวัชพืช
นก
อ๋อ
หนองหานบึงบรเพชรกวาน
ปากห่างมันจะเป็นแต่ก่อน
คือ
พะเยาหน่วย
มันจะเป็นนก
ขนาด
บูรณาการแหล่งน้ำเพื่อการประมงนะคะจากจังหวัดอุบลราชธานี
อพยพ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะหนองหานเราจะไม่มี แต่มัน
โบแมนโบแมนหนองหานโบแมนป่าหนองหาน
ชัยภูมิสุราษฎร์ธานี เชียงรายตาก
อ่า
และ
เออโบแมนนกหนองหาน
แม่นครับมันเป็นนกอพยพสมัยก่อนมันจริงๆมันคือนกอพยพที่มาจากทาง
ค่ะคณะท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจากจังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนม
ไซบีเรีย แต่พอมาเจอสภาพ อากาศหรือภูมิประเทศของประเทศไทยเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์
โอ
อุดรธานี หนองคาย
้ครับ
จากที่เป็นนกอพยพมาแล้วอพยพกลับ
ยโสธรศรีสะเกษขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด
จะไม่กลับแล้วก็คือเป็นนกประจำถิ่น
และมหา
อยู่เลยบาทนี่ฮะ
อยู่เลย ตอนแรกๆที่มาเนี่ยจะอยู่แถวแถว
ค่ะผู้อำนวยการ
เป็นนกกินปลากินอะไรพวกนี้
ภาคกลาง
จืดนะคะ
จะอยู่แถวภาคกลางจากนั้นก็กระจายออกไป
ท่านผอจากกาฬสินธุ์ค่ะและนครราชสีมาค่ะ
สู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย
หน่วยป้องกันและปราบปราม
อื
แล้วก็มาที่
การประมงน้ำ
ม
จังหวัด
จืดนะคะจากเขื่อนน้ำอูสกลนครเขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นเขื่อนปากมูลอุบลราชธานี
สกลนครโดยเฉพาะหนองหานเนี่ยเมื่อย้อนไปประมาณ ไม่ถึงสิบปีที่แล้วครับ
ครับ
จากที่มาแล้วกลับจากมาแล้วกลับไม่กลับแล้วครับตอนนี้
เขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีเขื่อนลำนางรองจังหวัด
โอ
กลายเป็น้นกประจำถิ่น
บุรีรัมย์ค่ะ
เห็นผมขึ้นเฮือของก้องเพชรไปเลยเพิ่น
และหัวหน้าด่านตรวจประมงนะคะจาก
แม่นครับ
พาเดียวไปอ้อม
จังหวัดนครพนม
แม่นครับ
เกาะนกแล้วก็ไปดอนสวรรค์
มุกดาหารอุบลราชธานีและ
ครับ ซึ่งเพิ่
เออมันก็โบ
สุรินทร์ค่ะ
นกลาย
หนีได้
และท่านผู้อำนวยการบริหาร
เพิ่นเพิ่นกลายเป็นนกประจำถิ่นไปแล้ว
เอ
จัดการด่าน
แล้วก็
อยังยังอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ประมง
ยังอยู่ครับยังอยู่คำว่าประจำ
นกพวกนั้นยังอยู่เนาะ
คายและท่านสุดท้ายค่ะผู้อำนวย
ถิ่นก็คือไม่อพยพกลับ
เออ
การศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำ
สร้างครอบครัวมีลูกมีหลาน
ออกแม่แพ้ลูกอยู่หั่นเลย
แม่นครับแล้วก็ออกไปหากินไกลแล้วก็กลับมา
ค่ะเมื่อ ทุกท่านพร้อมแล้ว
นอนที่หนองหาน
คร
นะคะ
เหมือนเดิมั
บ
ขอเรียนเชิญท่านประธานนายบัญชาชูแก้ว
โอเค อันนี้กล้องส่องทางไกล
ครับ
อธิบดีกรมประมงค่ะ
ดูนกดูนกอ่าไหนไหนเดี๋ยว
ซึ่งกอง
จะเป็นตัวโน้นครับ
จะลง